เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่าระหว่างรถที่จูนแล้วกับรถที่ยังไม่จูนเนี่ยมันมีความต่างกันยังไงนะครับสำหรับบางคนที่เพิ่งจะมาเริ่มเล่นเกมนี้หรือว่ามือใหม่ที่ไม่รู้ว่าการจูนรถเนี่ยมันมีผลอะไรเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูการวิ่งของรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายการจูนคร่าวๆให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนนะครับว่าการจูนเนี่ยมันจูนยังไงมันถึงจะให้รถมันวิ่งดีอะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละอันเลยนะครับผมเริ่มจากด้านบนนะครับในส่วนของ Final หรือว่า Final Drive นะครับผมที่มันอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ ตรงนี้ด้านบนเห็นไหมครับอ่ะไอตัวเนี้ยถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายนะครับมันก็คือการทดการเปลี่ยนเกียร์โดยรวมอะไรประมาณนั้นครับถ้าเราปรับขึ้นสุดครับเวลารถมันเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันจะเปลี่ยนเกียร์เร็วขึ้นครับหมายถึงรวมทุกเกียร์เลยนะไม่ว่าจะเป็นเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดทุกเกียร์มันจะเปลี่ยนเกียร์เร็วขึ้นเอาง่ายก็คือมันเป็นอ่าเขาเรียกว่าการปรับสมดุลของทุกเกียร์อ่าอะไรประมาณนั้นทุกคนพอจะเข้าใจหรือเปล่าแต่ถ้าเราปรับลงปรับลงให้สุดเลยแบบนี้ทุกเกียร์จะสับเกียร์ช้าลงอ่าเข้าใจไหมครับอ่านี่คือในส่วนของ Final Drive ผมก็จะอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจประมาณนี้นะครับผมอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยแล้วเกียร์หนึ่งครับนะเริ่มจากเกียร์หนึ่งเลยเกียร์หนึ่งถ้าเราปรับลงเหมือนกันครับเหมือน Final Drive ครับถ้าเราปรับลงการออกตัวเกียร์หนึ่งมันจะช้ากว่ามันจะไปสับเกียร์สองเนี่ยคือมันใช้เวลานานครับถ้าเราปรับลงแต่ถ้าเราปรับขึ้นสุดแบบนี้ครับเวลาเราออกตัวครับมันก็จะเปลี่ยนมาเกียร์สองแบบรวดเร็วรวดรวดรวดเร็วเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยแต่ถ้าเราปรับเกียร์สองลงครับสมมติเกียร์หนึ่งแบบนี้เกียร์สองปรับลงแบบนี้มันก็จะสับหนึ่งสองหนึ่งสองแบบนี้เร็วๆเลยโคตรเร็วเลยหนึ่งหนึ่งปุ๊บสองปุ๊บมันจะมันจะเปลี่ยนเกียร์เร็วมากแต่พอไปเกียร์สามสมมติเกียร์สามอยู่ตรงกลางหนึ่งปุ๊บเร็วมากสองปุ๊บเร็วมากแต่เกียร์สองไปเกียร์สามเนี่ยมันจะช้านะเพราะว่าเราปรับเกียร์สองลงสุดสองเกียร์สองอ่ะมันจะวิ่งวืดปุ๊บค่อยเปลี่ยนมาเกียร์สามมันวืดเป็นปกติผมจะทำเสียงให้ดูจากเกียร์หนึ่งเลยสมมติเกียร์หนึ่งนะวืดเกียร์สองปุ๊บวืดเกียร์สองก็จะเริ่มช้าแล้ววืดมาเกียร์สามปุ๊บปุ๊บวืดเกียร์สามเราปรับไว้พอดีแบบนี้มันจะเรียงกันแบบนี้มาเกียร์สามมันจะวืดเกียร์สี่วืดเกียร์ห้าวืดเกียร์หกวืดเข้าใจไหมครับอารมณ์ประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับ <laughs> ถ้าคนไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะให้ให้ให้ฟังเสียงอีกรอบนึงสมมติเกียร์หนึ่งปรับไปแบบแบบนี้เลยนะวืดเกียร์สองปุ๊บวืดเกียร์สองปรับลงสุดนะวืดแล้วก็เกียร์สามวื เกียร์สี่เกียร์ห้ามันจะสับแบบนี้ประมาณนี้ แต่ถ้าเราปรับไว้พอดี ปรับไว้ส่วนมากมันจะเรียงอยู่ประมาณนี้ มันจะไม่ห่างกันมากครับ มันจะเป็นแบบว่าประมาณนี้นะประมาณนี้ถ้าเราปรับไว้ประมาณนี้มันจะเป็นเกียร์หนึ่ง ปื๊ดเกียร์สองปื๊ดเกียร์สามปื๊ดเกียร์สี่ปื๊ดประมาณนี้ถ้าเราปรับไว้แบบนี้ แต่ถ้าเราปรับเหมือนเมื่อกี้มันจะเป็นเกียร์หนึ่งปื๊ดเกียร์สองปื๊ด <laughs> พอจะเข้าใจอารมณ์ไหมแต่ถ้าปรับเกียร์สองขึ้นสุดปรับเกียร์หนึ่งลงสุด มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เกียร์หนึ่งมันจะออกตัวช้ามันจะบือแล้วเปลี่ยนมาเกียร์สองมือเกียร์สามเกียร์สามปือ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเกียร์สี่เกียร์ห้า ก็คือหลังจากเกียร์หนึ่งมันมันมันวิ่งสุดรอบของมันแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นเกียร์สองแบบ เร็วมากเกียร์สองไปเกียร์สามมันจะเร็วมากอือเกียร์หนึ่งมือเกียร์สองมือเกียร์สามมือ อารมณ์ประมาณนี้นี่นี่คือการปรับเกียร์แบบง่ายๆสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ อันนี้ผมอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังคร่าวๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการที่เราเอาไปวิ่งระยะทางระยะไกลแบบนี้ครับทางไกลเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นผลมากนะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับอ่ามันขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์เครื่องยนต์อะไรวะเครื่องยนต์ของเราด้วยนะครับว่าเครื่องยนต์ของเราเนี่ยมันแรงมันแรงหรือเปล่านะครับ สมมุติไม่ว่าคุณจะจูนดีสักแค่ไหน สมมติอุ้ย ผมเป็นคนที่จูนรถโคตรเทพเลยอ่ะผมจะมาจูนปุ๊บผมจูนเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเอ้ยตอนนี้แรงม้าอยู่เท่านี้เท่านี้นะลองเอาไปวิ่งดูครับ ปรากฏว่าวิ่งได้เท่าไหร่มันก็ความเร็วอยู่ที่เท่าเดิม อ่ะไม่ว่าจะวิ่งแบบสิบกิโลยี่สิบกิโลมันก็สุดอยู่ที่สี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง มันเป็นเพราะสาเหตุอะไร มันเป็นเพราะว่าคืออ่าแรงม้ามันดันรถเราได้สุดแค่นั้น มันไม่เกี่ยวกับว่าเอ้ย กูจูเทพนะแล้วรถมันจะวิ่งได้พันกิโลเมตรต่อชั่วโมง สองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่ากูจูนเทพ มันไม่ใช่แบบนั้นครับ มันขึ้นอยู่กับแรงม้าของเราแล้วก็เกียร์ด้วย แต่ถ้าอยากให้มันเห็นผลแบบชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณต้องเอารถที่ยังไม่จูนไปวิ่งแข่งในระยะทางสี่ร้อยเมตรกับรถที่จูนแล้วเนี่ยเอาไปวัดกันดูรถที่จูนแล้วกับรถที่ยังไม่ได้จูนสี่ร้อยเมตรมันจะเห็นผลแบบชัดเจนมากเลยอ่ะ ตอนนี้ผมกด reset ก่อนเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเอาไป test ดูผมจะปรับในส่วนของ Final Drive ขึ้นสุดเลยอ่ะ ขึ้นสุดเลย เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเอาไปวิ่งในทางระยะไกลก่อน ว่ามันเป็นเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่าไม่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 เอา Final Drive ไว้ปกติ อ่ะเอาไว้ปกติ แต่ผมจะปรับเหมือนที่ผมสาธิตให้ท่านผู้ชมดูตอนแรกเกียร์หนึ่งลงสุด เกียร์สองขึ้นสุดเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเอาไว้แบบนี้เลย ท่านผู้ชมมาดูว่ามันจะเป็นเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่าอ่ะไปดูกันในเกมครับ เอาเข้าผิดด่านในบ้าเอ้ยมาทุกคนมาดูกันผมปรับเกียร์หนึ่งไว้ต่ำสุดนะเกียร์สองไว้สูงสุด อ่ะ อ้าว <laughs> รถไม่ไป อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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 ผมว่ามันต้องเกิดข้อผิดพลาดอะไรแน่ๆเลย สงสัยการจูนเกียร์ไม่รองรับอ่างั้นผมจะปรับเซตจูนไว้เดิมๆแบบนี้แต่ผมจะปรับแค่ในส่วนของ Final Drive ขึ้นไปที่ หกจุดศูนย์ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันในทางระยะไกล อ่าตอนนี้ผมปรับ Final Drive ไว้สูงสุดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมเชื่อได้เลยว่ามันออกมันออกตัวแล้วก็มันจะเปลี่ยนเกียร์เร็วมากรอดู เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเปลี่ยนเกียร์เร็วไหม ประมาณนี้ประมาณนี้ครับความแตกต่างระหว่างการจูนกับไม่จูน ยังสิยังสิอันนี้คือยังไม่ได้จูน เห็นไหมครับสุดความเร็ว มันสุดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบมันเป็นเพราะอะไรครับมันเป็นเพราะว่ารอบเกียร์มันตันนะครับเพราะว่าผมปรับ Final Drive ไว้สูงที่สุด เห็นไหมมันไม่ขึ้นละ จริงๆแรงม้ามันดันได้เร็วกว่านี้อีกนะครับมันดันได้เร็วกว่านี้อีก อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาปรับในส่วนของ Final Drive ขึ้นมาครับ เออไม่ใช่เอาปรับให้ลงให้สุดเลย เมื่อกี้วิ่งได้สามร้อย สามร้อยห้าสิบ มาดูรอบนี้กัน มาท่านผู้ชมมาดูรอบนี้กันว่าจะวิ่งได้เกินสามร้อยห้าสิบหรือเปล่า นะ มันไม่ออกตัวให้ผมว่ะผมต้องใส่เกียร์เอง เฮ้ยไม่ได้ครับ <laughs> เดี๋ยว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  มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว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  ทำไมมันค้างแบบนี้เอา มันเกิดอีหยังขึ้น อ่ะมาเดี๋ยวผมจะจูนดีๆแล้วกัน ผมจะเอาขึ้นอีกสักหน่อยอะเอาสักประมาณเอาไว้สัก สักหนึ่งไปอ่ะสักหนึ่งสักหนึ่งไหม มามาเทียบกัน มาเทียบกันได้เห็นกับตาไปเลย ไปแล้วครับออกตัวไปเลยครับจังหวะนี้ครับ เห็นไหมแค่เกียร์หนึ่งแค่เกียร์หนึ่งนะครับดู มันล่อไปเกือบสามร้อยเลยครับแค่เกียร์เดียวนะ อันนี้คือปรับลงนะปรับในส่วนของ Final Drive ลงมานะ โอ้โห <laughs> คือถ้าเราปรับแบบนี้มันจะเห็นผลระยะยาวครับก็คือวิ่งทางยาวมันจะเห็นผลชัดมากครับ ตอนแรกเราปรับ Final Drive ขึ้นสุดใช่ไหมวิ่งสามร้อยห้าสิบแต่ดูตอนนี้สิครับ นี่วิ่งแป๊บเดียวครับล่อไปเกือบห้าร้อยแล้ว โอ้โหเดี๋ยว เกินไปหัวหน้าเกินไปต่อไปนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะปรับเหมือนเดิมเลยครับปรับเหมือนเดิมเลยผมจะไม่ยุ่งกับไอ้พวกเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะ ผมจะปล่อยไว้แบบนี้ถือว่าเป็นการจูนที่ดีแล้วนะครับผมจะปรับแค่ในส่วนของ Final Drive รอบนี้ผมจะเอาไปแข่งในระยะทางสี่ร้อยเมตรครับแต่ผมจะปรับขึ้นสุดเลยที่ หกจุดศูนย์ ไปทุกคนไปดูกันระยะทางสี่ร้อยเมตร มาครับท่านผู้ชมครับนี่จะเป็นการทดสอบเกียร์นะครับที่ปรับ Final Final Drive ไว้ที่ หกจุดศูนย์ ครับเรามาดูกัน มามาดูว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ระยะทางสี่ร้อยเมตร โอ้โหครับโคตรแรงฮะ เวลาที่ทำไปได้ครับมาดูครับ แปดจุดเจ็ดสอง ครับนี่เป็นไง โคตรโหดโคตรแรงเดี๋ยวคราวนี้ผมจะปรับ Final Drive นะครับลงมาเอาสักประมาณ สองจุดศูนย์ มาท่านผู้ชมครับรอบนี้มามาทดสอบกันว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ รอบที่แล้วเราปรับ Final Drive ไว้สูงสุดวิ่งได้ แปดจุดเจ็ด แต่รอบนี้ปรับลงมาเหลือสอง ออกตัวไปแล้วฮะ ยังไงฮะ ยังไงครับ เวลาเท่าไหร่มาดูกัน เวลาเท่าไหร่ที่ทำได้คือ แปดจุดสี่แปด ครับเห็นไหมเวลาดีขึ้นดีขึ้นอันนี้คือยังไม่ได้จูนให้มันดีที่สุดนะ แต่รอบที่แล้วเราได้ แปดจุดเจ็ด รอบนี้เราได้ แปดจุดสี่ ถือว่า เห็นผลต่างกันเห็นผลต่างกันอยู่แต่รอบนี้เดี๋ยวผมจะปรับไว้ให้มันแบบว่าพอดีพอดีเลย พอดีพอดีเลยเนี่ยมันจะอยู่สักประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ไม่รู้ว่าอาจะวิ่งได้ดีขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเราไปดูกันไปดูใหม่อีกรอบนึง มาทุกคนครับรอบนี้จะเป็นการ จูนที่ดีแล้วเอาว่าแต่ทำไมไอ้รถคันนี้มันมาบังไว้เนี่ยเดี๋ยว มันจะแข่งได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยว เอ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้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 รอบเมื่อกี้เราได้ แปดจุดแปดจุดสี่ รอบนี้จะได้เท่าไหร่ แปดจุดสอง เห็นไหม เวลาดีขึ้นครับเวลาดีขึ้น อันนี้ผมพยายามปรับเกียร์ให้ balance ที่สุดแล้ว นะครับเวลาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างการจูนเกียร์กับไม่จูนเกียร์นะครับทุกคน อารมณ์ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับอันนี้ก็คือผมมาทำคลิปให้ทุกคนดูสำหรับแบบบางคนที่อาจจะยังไม่รู้ว่าจูนเกียร์ไปเพื่ออะไรนะครับผมนะก็สำหรับใครที่รู้แล้วก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผมนะ ผมอาจจะอธิบายผิดพลาดหรือว่า บางคนอาจจะไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามผมมาได้นะครับผมอาจให้ข้อมูลผิดในส่วนของตรงไหนตรงไหนผมก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ พยายามจะอธิบายเท่าที่ผมเข้าใจให้ท่านผู้ชมได้ฟัง ตามที่ผมแบบว่าเข้าใจ นะครับก็อะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคนหวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะครับอ่ะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์ผมด้วยนะครับทุกคน